เออ
เต็มแค่เลยใส่เลยเฮานี่ คอใหญ่บ่
เอ้ยหลายคัก
เดี๋ยวออกใส่ถุงเนาะ
เลือกออกใส่ถุงจ้ะ นี่ค่ะ
สุดยอด
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆค่ะวันนี้บ่าวฝนเสเดือนสามบรรณาพาลุยกับพาเลาะทุ่งคือเก่าแล้วค่ะ มาสระป่าเด้อจ้ะ บ่าวฝนสระเด็บยัง สระอยู่ ป่าก็ส่งหลายอยู่ค่ะ เมื่อยปะ
อุ้ยเต็มเลย
ฮะ
ปลามาเต็มเลยนี่
โอ้
สระน้ำ เครื่องสวิงแหละ
อ้าว โอ้
นี่
โอ้ปลาช่อน
ตักใส่สวิงเลย
ปลาคอใหญ่ โอ้ปลาคอโลปลาคอโล โอ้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  เต็มสวิงเลยนะปลา โอ้นั่น ตกขี้ตก ลมใส่ขี้ต้มซะเนาะ
น้ำไหลสาย แล้วพี่น้องสายแห้งแล้วครับผม โอ้ยปลาหลายเติบแต่ว่าสิรุนบ่ค่อยใหญ่เนาะเสาเดือน
จ้ะน้อย
ปลาขอน
ปลาหน่อย
ของนี่น้อยเด้อครับผมนี่ ปลาเต็มเลยตัวใหญ่ๆก็มีอยู่
ปลาสลิดก็มี
จับใส่สวิงเลยเนาะเฮาถอยไปหลังเนาะ ล้างๆด้วยเนาะ
เอาสิได้เนาะ
ใส่เลย
เอ๊ะโว้ยปลาเนาะ
ปอดเถอะ เต็มสวิงเลยล้างๆใส่ถังเฮา
แม่น
เดี๋ยวบ่เหงาเนาะ
ยังเป็นหนักเลย
อุ้ย น้ำบ่แห้งครับผมน้ำซึมออกเรื่อยๆ ปลาเต็มเลยโอ้เครื่องสวิงพุ่นนะ วางจะเหยียบนั่นแตกนะ
โอ้ยเคลื่อนแตก
<laughs> เคลื่อนแตกในจบข่าวเลย
โอ้งามอยู่ป่าแต่ตัวคุณบ่ใหญ่ นี่
นั่นครับผมอุ้ย
ปลากระดี
ยังหลายอยู่ ใส่ถังเฮาไปด้วยพี่เต็มเลยปลาคอพี่
โอ้ย
เหยียบปลาด้วยนะเต็มเลย ปลาคอหลุนงามๆเนาะ หลุนหน่อยก็มีหลุนใหญ่เติบก็มี ดูต้มหลายอยู่
ต้มหลายแฮง เหล่ลงมาดินี่
นี่ ว้ายกว่าสิซาแห้งกันเหนื่อยไรเติบอยู่พี่น้อง
นี่ เอาเหลลงมาสิ
จะไปเหยียบบางคันที่ละสิพังลงเด้
บ่ พังดีๆเนี่ย
ว้าย นั่นนั่นนั่นกวาดขึ้นไปเลย <laughs> หาเรื่องแล้ว
เขื่อนจะแตกแล้ว
พ่ออย่าเพิ่งนั้นเหลียลงแห้ง
โอ้ยโอ้ย
นี่กวาดด้วยใส่บังคาเจ้าไว้
ใช่
เนี่ยลำของนั่นละกันเหลลงมา โอ้ยเขื่อนแตกใช่เนาะ พ่ออย่าแพงทึ่ง
บ่
นี่บังคานี่เออมองนั่นละเออ
นี่เหรอ
มันดันไว้นะเห็นบ่ดันไว้
เอ้า
เนี่ยอย่ากวาดออกพี่ล่ะ
ปล่อยไปได้เหรอโอ้
เออนั่นละนั่นละ เอา ได้อยู่ ก่อนเขื่อนสิพัง อุ้ยปลายังเต็มเลย รีบจับรีบจับเลย
จะได้เนี่ยสิเอาได้หมดเนาะ
ค่อยเก็บไปเรื่อยๆเนี่ย น้ำบ่แห้งเนาะ
โอ้ย เออเอาเลย
เอาขู่ว่าตักใส่เอาเลย
เออ
ทีนี้ขู่พูดถึง เอาคือเก่าอีกตักออกคือเก่า
มาเลย ก็จะปุ่น
ไปจับเร็วๆเลย
อีหยังอ่ะ
เสียงรถ ทะเล
คนนี้คนนี้
โอ้ยโอ้ย
ปลากระดิ่งปลาไปฟัง ไอ้ปลาไปทะเลเหมือดดูโตเหมือดตีนี่
ลงรางเลย ต้มเลย นี่แถว ไหลมาเรื่อยๆพูดไตแซวเลยพูด
เออไงอยู่ไงอยู่ ขิง
น้ำตก
มีก่อนอยู่โอ้ยอย่ามันเป็นตุ่ม ตุ่มหลายอยู่ตัวนี้
ต้มเร็วๆเนาะ
นี่ พูดคอใหญ่ จำเอาเลย จับปลากันเด้อจ้ะ
แต่ป่าไปอากาศหนาวๆเนาะ
เอ้ยจะวิ่งของ ง่ายเว้ย เอามาบุกใส่สูตรนี่เอา
น้ำบ่แห้งเนาะ อู้ปลาลดก็มี
ไหน
คุณปลาลด
โอ้ จับไปเรื่อยๆ โอ้โห เข่งกับตัวใหญ่อยู่
ปลาเข็งมีหลายรุ่นเนาะ รุ่นใหญ่ก็มีรุ่นน้อยก็มี
เป็นก่อนเลยวันนี้ นี่
มีแต่ปลาเลยเต็มมือเลย
ปลาเต็มเลยมันอยู่ห้อยตีนเฮายาง
นี่
โอ้ปลาหลุด
เด็กปลาเข็งลอยขึ้นแล้ว
จับตัวนี้แล้วไง
ไปล้างๆใส่ถังเลย
ไปล้าง ถึงว่ามีอย่างหน่อย
จับเทละตัวนี่บ่แล้วง่ายแท้ๆ
แม่ดิตัวนี้ ต้มหลายตัวแล้วนี่ จ่อย
ต้มเหนียวต้มเหนียว
ตัวพ่อจะคนอันนี้อยู่ จะคอยมา
นี่แล้วบวกไงได้พี่น้องของแท้บ่นี่พูดไปดำๆอยู่
อันเล่มอีกทีนึงเนาะ
แม่น
คอยมาเก็บตัวเอา
นี่ของแท้อยู่ผีที่น้ำบ่แห้งเด้ ปลาเต็มเลยเฮ้ย
จะได้
สุดยอดเลย
มุมได้ดิ
นี่แหละมองน้ำก่อนดิ เฮ้ยปลา ปล่อยสาวกับน้ำแรงไงพอดีเลยนี่
เออ
เต็มแค่เลย
ปั่นน้ำไว้ก่อนโอ้ย ที่ละบวก เยอะหมดเลย เออมองนี่
คือปิดก่อนเลยเนาะ ป๊าดโถพี่น้องมันครับผม
อยู่เป็นก่อนนี่
เป็นก่อนเลย
แต่ว่าเพิ่นบ่ใหญ่ปานใด
เอากวาดใช้เลยเฮามือ ตัวกำลังงามเนาะ ติดแถวเลยเดือนนี้ดูที่ตรงหางไปเสียบอยู่ เอือ
ดูต้มเต็มเลยนี่
ป้าที่เพิ่นเขาสาใหญ่บ่วิทย์มันประมาณนี้เนาะ
เขาซาใหญ่บ่ได้
เขาสาใหญ่บ่ได้ก็อยู่ในคลองน้อยๆครับผมก็สิรุ่นน้อยประมาณนี้เลย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เพิ่นเขาสาได้หมด
โดดขึ้นด้วย
ที่เสาเดือนขึ้นมาเลย อุ้ยหาไปเสียบไปเลย
อยู่กองกันอยู่ กวาดใส่เลย ไปล้างเอา
หลายปวดโผ ข้างหลังเพื่อน
อู้นี่ปลาคอ
เดี๋ยวขอเก็บตกเนาะ เอาส่วนที่หลายก่อน
เก็บ
ห่างๆก็เก็บใส่เก็บใส่เลย
แล้ว
อิหยังอ่ะ คอใหญ่บ่
ป้าตีบ่ปลาเข็ง
บ่ว่าแต่ปลาคอใหญ่เก่งใหญ่
ปลาคอใหญ่จนว่า เห็นบ่เห็นชัดบ่ ก็สิเป็นจังซี่แหละเด้อจ้ะเป็นเลนหลายตมหลายโพด จับจั่งใดก็ถืกปลาอยู่ นี่
เต็มกล่องบ่เดือนปลาดิน
บ่มี
บ่มีบ่
โอ้ย ไหทางพี่
ปลากระเดือดหลายแห้ง
ปลาเข็งไง ปลาเข็งกับตัวงามๆเลยจ้ะนี่
เก่งใหญ่ ตัวใหญ่ก็มีตัวรุ่นน้อยก็มีเนาะ ปลาคอใหญ่บ่
ปลาคอใหญ่
เก็บมาเรื่อยๆสิแล้วแล้วนะ เมืองบ่ฝนสาน้ำออกมาเลยครับผมจากนี้ไปพุ่นอู้น้ำยังหลาย ใส่กำลังไปหลายเติบ เข้ากับบรรยากาศหนาวๆพอดีพี่น้องเหงื่อแตกคือกัน
เขาวางไงก็ ยัน อยากมีแอน
วอร์มร่างกายอบอุ่นบ่
มาก บ่หนาวก็พอดีเลยแหละ
พอดี
อากาศพอดี
ฮ้อนพอดีเลย
ร้อน โอ้ปลาคอใหญ่ ออกมาแล้ว
คอใหญ่คอใหญ่ดูดอก
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาจากหญ้าแล้วจากตมแล้ว
อึบ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็ขึ้นมานู่นปลาคอใหญ่โดด
คอใหญ่ผมอยู่ในบวกหน่อย
เข็ง มาเล่นขี้ตมแต่เช้าเลยนะ
นั่น เข็ง
แต่ปลาคอ ปลาเข็ง คอ เข็ง โอ้ยบนนี้เลิกแห้ง
สิหมดแล้วเอาไปล้างปลาแล้ว
โอ้โห โอ้โอ้โอ้ ไปล้าง จับเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ บ่าวฝนสิล้าง
ล้างก่อน
อุ้ย ปวก จับบ่หมดดอก
บ่หมดดอก
จับบ่หมดเด้อค่ะ ปลายังหลายอยู่
ถุงเลย
เอาคนล้าง เดี๋ยวสิไปเล็มๆ เอาอีกก่อน ใส่ผ้าขะแยงไว้หน่อยเนาะ แล้วเราได้ไปปล่อยไว้ในสระ ตัวใดเพิ่นบ่อันนี้ บ่ตาย บ่ตายก็ไปไว้ทอดเด้อจ้ะ อะไรบ่ตายก็ไปปล่อย เพราะว่าเพิ่นโตบ่ใหญ่ปานใด ไว้กินยามแล้งๆ จักหน่อยนี่ ออกว่าหลาย เจ้าก็จักเจ้าอีหยังใส่แล้ว ผู้เก็บก็ได้ มันใส่ถุงมือแล้วมันบ่ฮู้ ปลามันหน่อย อื้อ หลายคัก
ออกใส่ถุงเนาะ
เลือกออกใส่ถุงจ้ะ นี่
มันจะ
นี่ค่ะ
สุดยอด
โอ้ย สุดยอดเลย
ยังหลายอยู่
ออกมาแล้วไอ้ สิละ อันใดเพิ่นอันนี้ เลือกออกเอา โอ้ ปลากระเดือดก็งามงามขาว ปลางามหน่อยเนาะ ปลางามจ้ะ ขาว แต่ว่าตัวเพิ่นบ่อยาก บ่ใหญ่ปานใด ตัวใดเป็นก็เก็บ ไปปล่อยสระ สวนยางค่ะ ตัวใดตายก็เอาไปไว้ทอด ทอดห่อข้าว หากิน แต่ละมื้อ <laughs> มามามา อ้ายมาเก็บปลาออก เอา เดี๋ยวพ่อฝนเสาเดือนก็ขอตัวเก็บปลาใส่ถุงไว้ก่อนเด้อค่ะ
พอสำนีเนาะ
จ้ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เก็บไปเก็บ
เอาไปปล่อย
ปู